มาเพียบเลยคันแอร์เกียร์นะครับคันแอร์เกียร์สั่งมาวันนี้กว่า หกสิบ คันนะครับ หกสิบ กว่าคันตรงนี้กองทั้งแอร์เกียร์ไทเทเนียมแล้วก็แอร์เกียร์เอ็กคอร์สนาโนนะครับที่หลายๆคนตามหากันนี่เลยขออนุญาตโชว์ก่อนเลย สุดสวยครับคัน base เข้ามา แอร์เกียร์ไทเทเนียมครับดูไกด์เขาสิ ดูไกด์เขาสิคุณดู สวยเลย โอ้โหลาย X-Cross ทั้งคันนะครับแอร์เกียร์ไทเทเนียม บี พี โอ นะครับตัวเนี้ยที่มาในร้านวันนี้จะเป็น weight เอ่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะ เป็น สิบ ยี่สิบ กับ สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ สิบ ยี่สิบ เนี่ยตัวเนี้ยความยาวมันจะเป็นหกฟุตแปดเหมาะกับพวกงานตกช่อนข้างทางนะครับปลาช่อนทิพย์ตัวเนี้ยแหลมเลยเด็ดเลยครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ครับ weight สิบสอง ยี่สิบห้า ครับงัดวัวตายควายล้มแน่นอนตัวนี้งานชะโดครับชะโดมีหนาวแน่นอนตัวนี้แล้วดูสิ โลโก้ บี พี โอ ตั้งแต่โคนคันนะครับยันนู่นอ่ะปลายคันอ่ะเป็น X-Cross หมดเลย สวยจริงๆครับราคาไม่แพงครับพันต้นๆเองสองตัวนี้กับ แอร์เกียร์ไทเทเนียมนะครับมาต่อกันกับตัวที่เข้ามาก็จะเป็น นี่เลย แอร์เกียร์ X-Cross Nano หายไปนานมาก นี่ตัวนี้จะเป็น base แล้วก็เป็นคัน base นะครับจะมี weight สิบ ยี่สิบ กับ แปดสิบเจ็ด นะครับ เป็นลาย X-Cross ทั้งเส้นเหมือนกันเลยราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทถ้า weight แปดสิบเจ็ด นะครับจะเป็นสีแดง สิบ ยี่สิบ จะเป็นสี สีทองสีเหลืองสีทองนะครับ นี่เลย เหมือนเดิมครับ แปดสิบเจ็ด เหมาะครับงานปลาช่อนข้างทางตัวนี้ใช้ดีเลยครับช่อนกระพง สิบ ยี่สิบ นี่ก็สำหรับโดนใจสายงัดครับ แล้วก็นอกจากเบสที่เข้ามาก็จะมีสปรินต์มาเหมือนกัน นี่ดู สปรินต์ก็สวยครับ แปดสิบเจ็ด กับ สิบ ยี่สิบ เหมือนกันสีแดงแล้วก็สีเหลืองสีทองครับนี่ โอ้เดี๋ยวลองดูความเหนียวหน่อยรบกวนโปรเอสหน่อยครับโปรเอสขออนุญาตมาถึงแล้วร้านเดอะฟิชเชอร์ต้องงัดครับงัดโชว์ไปเลย คันนี้จะเป็น weight สิบ ยี่สิบ นะครับอ่ะลองดูงัดเลยนะครับงัดเอาลงให้สุดลงให้สุดอือหือพอเหอะหนักอือหือไหนลองดูแปดสิบเจ็ดดูซิ แปดสิบเจ็ดอีกคันนึงอ่ะ งัดเลยครับคันนี้จะโอ้โหลงสุดสุดโคนจริงๆสุด พอเหอะนะ <laughs> อ่ะลองดูกับ ไทเทเนียม ไทเทเนียมจะเป็นยังไง อ่ะลองกับสิบ ยี่สิบก่อนเลยมาจานเอสครับรบกวนหน่อยงัดอีก มาถึงแล้วมันต้องงัดต้องงัดอือหือคันคุณภาพงัดไปดิ สุดยอดเลยครับวันนี้ ตอนนี้นะครับที่ร้าน The Fisher มาแล้วครับครบเลย ถ้าใครหาคันดีๆตีปลาช่อนเชิญนะครับกับนี่เลยแอร์เกียร์ค่าย บี พี โอ ครับขอบคุณมากครับ